Jag mår bäst.
Nej, jag vet inte. Blir blöda.
จ้ะ
Ja.
ฮับฮับฮับ ฮับฮับฮับ
Morbror
ซื้อจักรยานอันมือสองดอกค่ะพี่น้องค่ะอืมแล้วก็ซื้อล้อรถอันนี้มาใส่
ska fixa.
Jag fixade den till dig.
แนวขันเพราะว่าอันนี้มันมันหนักค่ะพี่น้องมันเป็น
Ska extension bar. Bar.
มันหนัก
Bar. Mina barn.
น้าชายมีเวลามาใส่ใจหลานๆนะคะอืมมาเฮ็ดเวียกให้หลาน
Been very terrible.
อืม เอาฝรั่งลาวสิว่าหยังว่าซั่น
อันนี้ของแพง
ของแพง
อันนึงเองสี่ราคาสี่สิบคน
เออ
แล้วอันนี้ก็เป็นแปดสิบคน
เออ
แล้ว
มันมาแต่ไสล่ะบัดนี้
มาจากฮอลแลนด์
ป๊าดกว่าสิมาฮอดสวีเดน
แล้วคนที่ขับมันขับมาจากฮอลแลนด์มาสวีเดน
อืม
มาส่งอันนี้เป็นหลายพาเลต
หลายพาเลตอันหลายอันหลายอันอันที่แนวอันเขาเรียกหยัง
พาเลต alltså pall.
อันเขาเรียกหยังพี่น้องที่แนวเขาตั้งของน่ะแนวใส่ของน่ะหลายโกดังเออหลายอืม
โกดัง หลายโกดัง
อืม
แล้วเขาขับมาจากฮอลแลนด์มาสวีเดน
อืม กว่าสิได้กินอันพริกอันนี้แล้วพริกอันนี้มันเป็นอันเป็นเป็นเผ็ดหรือว่าจั่งใดอันนี้เผ็ดหลายแม่นบ่
เขาเขียนว่าเผ็ดหลาย but อันนี้บ่เผ็ด
เออเอาสิลองเบิ่งได้มื้อนี้มื้อนี้สิลองกินอันนี้ใส่เบิ่งเนาะ
อืม
โอ
ลงมันนี่
มื้อลองมื้อนี้โอเคแซ่บบ่ลูกหืออืม
Vem är bäst?
Morbror.
<laughs>
En frukttårta.
Ja, då kan morbror fixa det.
อืมน้าชายถามว่าอยากกินเค้กอิหยังยามเจ้าของจะเอิ่มวันเกิดว่าซั่นลีน่าเลยบอกว่า
Fruitcake.
อ๋อลีน่าเลยบอกว่าอยากกิน fruit cake ว่าซั่นเป็น fruit เป็นเค้กผลไม้ว่า ซั่น
Men hade vi det förra året?
อืม
Ja.
Vad var det på den? Var det, var den vit eller var det olika?
Det var vi. Och det var många frukt.
Ja, just det.
Och det var tumme ut.
Mm, bra, duktiga.
Ja, det var den, just det, det var den morbror köpte.
Ja,
På Ica.
jättebra. Mm.
Mm, nej, det var någon annanstans.
Nej.
อืม
Really?
Nej.
Nej. Det var någon annanstans morbror köpte den.
Nära där morbror bor.
Mm.
Mm.
Är gott?
Ja.
Vem är bäst?
อร่อยไหมลูก
Ja.
Vem är bäst?
Mm, jo.
อืม
Vad heter morbror då?
Mm, John.
อร่อยไหมลูกแซ่บป่ะ
Ja. Sabba.
Är ni glada morbror här och hälsar på?
Ja.
อ๋อ แต่ถามมาดีใจไหมน้าชายมาเยี่ยม ดีใจครับค่ะวาสับ
Piffi? Det där du gjorde i morse, det var väl en ren tillfällighet, va?
Jaha.
Kan du inte visa mig hur man gör en gång till?
Jo då.
Ja, ta pilarna så.
Vi gjorde bara så här.
เด็กๆกินข้าวแล้วนะคะมื้อนี้น้องแม่ตายอันฝรั่งลาวมาเยี่ยม เอาเนี่ยข้าวเหนียวเอาไปกินตำแตงกับอันผัดอันพริกกระเทียมเอ่อฟอลูโคยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยฝรั่งลาวว่าแซ่บแซ่บเอื้อยคือจังผัดกะเพราขาดแต่ใบกะเพราแม่นบ่
Mm.
อืมเพิ่นว่าอันอันรสชาติมันน่ะซอสมันแซ่บๆแม่นบ่
Ja.
อันนี้อันฝรั่งกินก่อนแล้วเด้อพี่น้องคะแม่ตายหยงน้ำลูกน้ำเด็กน้อยอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะข้าวกินน้ำหนอกเป็นยังไงให้งานเมื่อยบ่
Nej.
เมื่อยบ่ในจังหน่อยก็มีฮอลิดอก holiday ตัวหน้าหงหน้าฮ้อนนะแม่นบ่อืม
Men. Men.
อืมเอาจักประมาณสามอาทิตย์แม่นบ่ holiday ปีนี้ว่า จัง
Ja, samma tid.
สามอาทิตย์อืมสามอาทิตย์แล้วก็หน้าหนาวจังเอาจักอาทิตย์สอง
Så, så samma.
สองสองสามมื้ออ่ะอืมเก็บไว้อืมดีแล้วเฮาเฮ็ดงานหลายเนี่ยเฮาเสียภาษีหลายบ่เอื้อยถามแหน่
Nej.
อืมแล้วภาษีงานกับภาษีอันที่คนคนเฮ็ดงานแล้วเสียภาษีกับคนเอิ้นว่าจั่งใดน้อคือจั่งตกงานจั่งซี้ยังบ่มีงานอิหยังจั่งซี้แล้วเสียภาษีมันเอ่อแล้วก็
เขาที่
จะมีเงินรัฐบาลช่วยจะเป็นจั่งใด
เขาที่เฮ็ดงานเขาเสียภาษีแพง
อ๋ออันคน
แล้วเขาที่บ่เฮ็ดงานเขาบ่เสียภาษีบ่แพง
อ๋อมันต่างกันบ่แม่นบ่คุยนัดแม่นบ่ต่างกันอันคือจั่งแบบว่าอันคนทำงานที่เป็นทำงานจะเสียภาษีแพงกว่า แต่ก็เสียภาษีคือกัน
อืม
แล้วก็คนบ่ได้ทำงานแต่เสียภาษีอยู่อันอาจจะมีเงินทางรัฐบาลหรือว่าเงินแต่แต่เสียภาษีอยู่แต่เสียบ่แพงมันบ่คือกันแม่นบ่
บ่บ่เสียบ่แพง บ่
ยามอันเขาเอาไปอั่นเอาไปรวมใส่กันยามเราปลดเกษียณจั่งซี้เขาจะเบิ่งแม่นบ่ว่ามันเป็นงานจั่งใด
นั่นอยู่
เป็นแบบอั่นทำงานเสียภาษีจากทำงานหรือว่าเสียภาษีจากอั่นได้เงินรัฐบาลนั่นบ่หรือว่าจั่งใด
ไม่ไม่อยู่
แม่นอยู่แม่นบ่อืมอ๋อมันต่างกันบ่หรือว่าจั่งใด Queen Nut เหรอ
Different.
หือ
It's different.
Different อ๋อ different อืมน้องก็เว้าภาษาอังกฤษเอื้อยก็บ่เข้าใจ <laughs> different ว่าซั่นมันต่างกันว่าซั่นน้องว่าอืมแล้วก็ถ้าคนเคยทำงานมา ยามปลดเกษียณเนี่ยเขาจ่ายแบบจ่ายแบบจั่งใดจ่ายแบบคือเราเคยเฮ็ดทำงานมาบ่แล้วก็เคยจั่งใดอธิบายเอื้อยฟังนะ
Uh, jag tror det.
ส่วนฝรั่งลาวด่วนค่ะพี่น้องโอ้ยเอื้อยก็เฒ่าแล้วเด้อีกบ่โดนเอื้อยก็ปลดเกษียณแล้วเด้อีกบ่กี่ปีดอกเอ้าแล้วเงินปลดเกษียณถ้าถ้าคนเคยเฮ็ดงานสิได้ปลดสิได้เป็นจั่งใดอธิบายให้เอื้อยฟัง förklara ให้เอื้อยฟังนะ
เขาที่ เฮ็ดงานเขาได้เงินหลายที่ปลดเกษียณบัดเขาที่บ่ได้เฮ็ดงานโดนบ่ได้เงินหลายที่ปลดเกษียณ
เอาใหม่ En gång till vänta ว่าจั่งใดเกาะ
คนที่เฮ็ดงานโดน
อืม
มาหลายปี
อืม
แล้วไปปลดเกษียณเขาได้เงินหลาย
อ๋อ
แล้วเขาที่บ่ได้เฮ็ดงานหลาย
อืม
แล้วไปปลดเกษียณก็บ่ได้เงินหลาย
อ๋อเข้าใจแล้วบัดนี้พี่น้องเข้าใจบ่น้องชายบอกว่าคนที่เคยเฮ็ดงานทำงานเสียภาษีมาจะได้เงินหลายแต่ถ้าคนเอ่อบ่ได้ทำงานแต่เสียภาษีซื่อๆสิบ่ได้เงินหลายส่ำ
แม่นอยู่ บ่
ส่ำคนที่เคยทำงานมาแล้วเสียภาษีอืมเพราะว่าเสียภาษีมันก็อ่าเสียแทบซุทุกคนแม่นบ่จั่งซี้แต่มันต่างกันว่าเสียภาษีเราทำงานที่เราได้รายได้มาเราทำงานเอ่อแต่รายได้มาเอ่ออีกไปทางหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้องคะคือจั่งแบบคือหยังคือจั่งของหลวงจั่งซี้บ่
แม่นอยู่ แม่น แม่นอยู่
เอออันนั้นสิบ่ได้เงินหลายแม่นบ่ยามปลดเกษียณ
บ่
เอออันนั้นจะบ่ได้หลายโอเคเอื้อยเข้าใจแล้วบัดนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วถ้าอยู่สวีเดนบ่ได้มาอยู่ดีกินดี
อืม อืม
ถ้ามาอยู่สวีเดนบ่ได้มาอยู่กี่อยู่ดีกินดี
อืม
อยู่นี่แพง
อืมถ้าคิดว่ามาอยู่สวีเดนว่าอยู่ดีกินดีบ่แม่นอยู่นี่มันแพงน้องชายบอก
Everything is expensive.
อืมทุกอย่างแพงแต่ต้องมีบ้านเด้กว่าเราจะมาเฮ็ดกับคงกับข้าวแม่นบ่
Men jo.
อืมบ่แม่นแล่นออกไปซื้อออกไปซื้อออกไปซื้อแล้วเจ้ากลับมาเจ้าคิดว่าเจ้าสิมีแต่เตียงบ่เจ้าก็ต้องเสียค่าบงค่าบ้านเจ้าบ่ว่าบ้านเช่าหรือว่าบ้านซื้อเจ้าก็ต้องเสียคือเก่าค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินอืม
Jag ska
ถ้าสมมุติว่าบ่บ่ต้องเปรียบเทียบว่าผู้อื่นเสียให้จั่งซี้คิดว่าตัวเจ้าของต้องเสียเองเจ้าคิดว่าจากเงินเดือนเจ้าน่ะมันสิเหลือส่ำใดถ้าเจ้าถ้าเจ้าเป็นตัวคนเดียวแม่นบ่
Mm.
อืมนั่นก็คือเขาจะหมายความว่าอันมันแพงอืมอืมโอเคเข้าใจแล้วเอื้อยเริ่มเข้าใจแล้วเข้าใจอยู่แต่อยากจะแบบว่าถามแบบว่าความรู้สึกจากฝรั่งอิหยังจั่งซี้แล้วก็ความรู้สึกว่าเขาคิดคือกันกับเราบ่อิหยังจั่งซี้นะแม่ ต่ายก็อยากจะรู้
Och bara, och bara bo själv är inte maten billig heller.
อืมน้องแม่ต่ายบอกว่าถึงจะอยู่ผู้เดียวราคาอาหารก็บ่แม่นถูกว่าซั้นอืมแม่นอยู่แม่นอยู่เพราะว่าจะเปิดเตาก็ต้องเสียค่าไฟอยู่แล้วแม่นบ่
Mm.
อืมจะมีหม้องที่อยู่ที่อยู่ที่อาศัยนี่คือแบบว่ามีเอ่อเป็นหลักเป็นแหล่งน่ะเป็นเรือนเป็นที่อยู่เจ้าของหั้นนะอืมหรือว่าเจ้าสิอยู่นำผัวถ้าเจ้าคิดว่าถ้าเจ้าบ่มีผัวจั่งซี้นะอ่าค้ำประกันเจ้าหรือว่าถ้าเจ้าบ่มีเมียค้ำประกันเจ้าเจ้าก็บ่ได้อยู่นอกจากเจ้าไปเช่าอยู่นำหมู่นำพวกนำเอ่อหัวนงหัวหน้าหัวอิหยังก็ว่ากันไปหรือว่าจะไปเช่าอั่นอั่นเงินดำแม่นบ่
Mm.
อืมทุกอย่างต้องมีความรับผิดชอบต้องรู้จักเสียรายจงรายจ่ายแม่นบ่
Men
อืม
på ett år tror jag mitt,
อืม
eller min matkostnad gått upp med sjuhundra.
อืมปีหนึ่งนี่ค่ากับคงกับข้าวมันราคาขึ้นแพงมากแล้วก็อิหยังอีก
Förut kunde jag ligga på ett och ett, men det ligger på typ ett och sex.
อืมพี่น้อง ฝรั่ง
Ett och sju.
ฝรั่งบอกให้ฟังขนาดเขาเป็นคนสวีเดนโอเคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันเนาะแม่ได้กินข้าวกับน้องแล้วก็พูดคุยกับน้องจังใดจังเจอกันไหมเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายโอเค ดูให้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 ดูดูให้ดูให้ดู